ทีมงานท่อตันพัทยาด c อ m ภูมิใจเสนอนะสาระดีๆจากพี่งูเหล็กตอนข้อแตกต่างระหว่างสุขขา หากจะพูดจนถึงเรื่องสุขาไม่ว่าชนชาติไหนในโลกนี้เวลามีทุกข์ไม่ว่าจะทุกข์หนักหรือเบาจนใหญ่ก็มักจะเข้าไปใช้บริการอย่างสถานที่แห่งนี้เพื่อปลดเรื่องทุกข์ที่มีอยู่ให้ระบายออกมาเป็นปัสสาวะและอุจจาระซึ่งก็ถือเป็นสภาวะปกติธรรมดาของมนุษย์ในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะครับแต่ก็เชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่า,ห,าห,ห้องสุขาหรือห้องส้วมที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนั้นปัจจุบันมันมีอยู่ด้วยกัน2ระบบครับระบบแรกเป็นระบบบอเกลือบอ,บอ,บอ,บอซึม ระบบบ่อกระบ่อซึมก็คือเมื่อของเสียย่อยสลายไปแล้วก็จะซึมลงสู่พื้นดินแต่สิ่งที่ตามมาของระบบนี้ก็คือเวลาเกิดน้ําท่วมน้ําจะไม่ซึมออกด้านนอกเนื่องจากดินที่อยู่รอบๆบอบ่อชุ่มไปด้วยน้ําและน้ําที่ท่วมนี่แหละอาจไหลย,ย้อนกลับเข้ามาในท่อทําให้เกิดอาการกดจักโครกไม่ลงหรือราดน้ําไม่ลงก็เป็นได้ส่วนวิธีการแก้ไขก็คงต้องปล่อยให้พื้นดินแห้งไปตามธรรมชาติซึ่งอาการที่กล่าวมาข้างต้นก็จะหายไปเองครับ แต่ถ้าประสบปัญหาน้ำท่วมเป็น,นระยะเวลานาน,านจนไม่อาจทานทนไหวก็คงต้องไปใช้บริการรถหลุดซ่วมกันแล้วล่ะครับงานนี้ส่วนบางการณีอาจเกิดจากท่อส้วมแตกทําให้ดินไหลลงไปอุดตันกรณีนี้ก็ควรตามช่างมาซ่อมท่อและทะลวงสิ่งที่มันอุดตันออกไปให้หมดครับแต่ถ้าสูบออกก็แล้วซ่อมท่อก็แล้วเจ้าชักโครกก็ยังกดน้ําไม่ลงอาจเป็นเพราะมีสิ่งไปอุดตันท่ออากาศของบอ่อ อธิบายง่ายๆเลยก็คือเหมือนเวลาที่เราพยายามขอกน้ําลงไปในขวดที่ไม่มีทางให้อากาศออกก็จะรอกน้ําไม่ลงวิธีแก้ไขคือให้นําสิ่งที่อุดตันปลายท่ออากาศของบ่อกออกไปสักสิ้นเรื่อง คราวนี้มาทําความรู้จักกับซ่วมอีกหนึ่งระบบซึ่งถือเป็นระบบที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้คือระบบถังบําบัดสัมฤทธิรูปนั่นก็คือส่วมที่ใช้ระบบกลไกย่อยสลายสิ่งปฏิกูลต่างๆจนกลายเป็นน้ําสะอาดและสามารถปล่อยลงไปในท่อสาธารณะได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคงจะได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับส้วมกันไปแล้วนะครับซึ่งการติดตั้งระบบสุขาหรือส้วมให้ดีอย่างมีระบบก็ถือเป็นสิ่งสําคัญนะครับเพราะจะได้ถูกสุขาอนามัยมีอายุการใช้งานยืนยาวและเป็นสถานที่สุขารมสมอุราจ,จริงๆงจา้าสนับสนุนเกร็ดความรู้ดีๆโด,ดยทีมงานท่อปันพัทยาครับ